นั่นเนยนี่นา อ้าว บ้านอยู่ที่นี่เหรอเนี่ยเนยนี่ครูเองเนยฮะ ใครมาเรียกอะ ไอ เดี๋ยวนะ อ๋อ อุ๊ย คุณครูเหรอว้ายหลบก่อนหลบก่อนว้ายครูมาครูมา เน่ติช่าเธอรออะไรอะติช่า รอรถเหรอเธอกลับรถอะไรอะนี่เธอกลับจักรยานกับฉันแม่ฉันเอาจักรยานมานะติช่าเอาไหมเอาไหมอ๋อคือว่าฉันน่ะ ฉันมีรถมารับ ขอบคุณนะสำหรับน้ำใจ ไม่เป็นไรหรอกเราก็เพิ่งรู้จักกันวันนี้วันแรกอะนี่ฉันขอบคุณมากเลยนะติช่าที่เธอเข้ามาทักฉันน่ะไม่เป็นไรหรอกเนยก็เธอเป็นเพื่อนฉันนี่เราก็ทำความรู้จักกันไว้เปิดเทอมวันแรกนะ เอ้ยรถฉันมาแล้วอ่ะฉันขอไปก่อนนะ นั่นแหละคนขับรถฉันมารับแล้วไปก่อนนะเนยไว้เจอกันนะไปแหละไปแหละเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันมาแต่เช้าบ๊ายบายว้าวทำไมยายนั่นรวยจังเลยอ่ะมีคนขับรถมารับด้วย ไอ้รวยชะมัดเลย ไม่เหมือนกับเราที่ต้องเอาจักรยานมาโรงเรียนเชอะ ปั่นกลับก็ได้เฮ้ยไอ้ร้อนก็ร้อนปั่นจักรยานกลับบ้านร้อนจังเลยทำไมฉันไม่มีคนมารับเหมือนยายนั่นบ้างนะ เซ็งชะมัดเลยอ่ะเฮ้ย ร้อนก็ร้อนอ้าวอุ๊ยข้างในนั้นมีสนามบาสด้วยอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นสนามบาสดีกว่าว่าแต่จะเล่นกับใครนะเนี่ยไม่มีใครมาเล่นเลยเหรออ้าว อ้าวเธอทำไมอยู่ดีๆไม่ขี่จักรยานชนรั้วแบบนี้ล่ะอ้าวจักรยานฉันพังแน่เลยอ่ะตายแน่ๆตายแน่ๆแม่ฉันต้องว่าแน่เลยอ่ะ เธอเป็นอะไรหรือเปล่าเจ็บตรงไหนไหมเออไม่เจ็บเออเฮ้ยออกได้แล้วไปดีกว่า จักรยานจะต้องพังแน่เลยอ่ะ ยางแบนไปแล้วอ้าวเดี๋ยวนะเมื่อกี้เหมือนเราพูดคนเดียวปะเนี่ยทำไมเด็กคนนั้นถามอะไรก็ไม่ตอบ อืมเป็นเด็กยังไงเนี่ยเอ้ยไม่น่าเลยอ่ะโอ้ ได้ไปป่ายางโดนแม่ว่าเลยเฮ้ย ขับจักรยานมาก็เหนื่อยพออยู่แล้วทำไมแม่เราไม่มารับมาส่งคนอื่นบ้างก็อาจจะเป็นเพราะว่าแม่เราไม่มีรถสินะมันน่าน้อยใจยิ่งนัก อ่ะเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วสวัสดีนายสวัสดีนี่เอ้ยนี่เธอขี่จักรยานมาเหรอเท่จังเลยอ่ะเออใช่ฉันขี่จักรยานมาเออแต่ว่าจักรยานของฉันคันนี้ คันละห้าแสนเลยนะเออ จักรยานฉันแพงนะเนี่ยจะบอกให้ว้าวจักรยานคันละห้าแสนเลยเหรอ แพงชะมัดเลยอะอุ้ยจักรยานรุ่นอะไรเนี่ยจักรยานจักรยานรุ่นอ่ะรุ่น เออฉันจำไม่ได้แล้วแหละแต่ว่าแม่ฉันซื้อให้ห้าแสนเลยนะจักรยานคันนี้แพงมากเลยเฮ้ยแต่แพงจริงๆนะ บ้านฉันน่ะยังซื้อจักรยานแค่คันละแสนเลยนะ ของเธอนี่ห้าแสนฉันว่ามันต้องเป็นยี่ห้อที่ดีมากๆเลยเออใช่ใช่มันเป็นยี่ห้อที่ดีมากเลยแหละไปงั้นเราไปเรียนกันดีกว่าเนยไปเร็วไปเร็วไปกันเถอะไปกันเถอะเร็วเดี๋ยวนะ เออนี่ฉันฉันขอดูกระเป๋าเธอหน่อยดิกระเป๋าเธอทำไมสวยจังอะฮะอะไรนะขอดูกระเป๋าฉันเหรอขอดูทำไมอะมันก็แค่กระเป๋าเองนี่ไปเรียนกันเถอะเร็ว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 ไปเร็วไปเร็วฉันอยากเรียนแล้วกระเป๋าเธอสวยมากเลยอะ อยากได้จัง ทำยังไงแม่ถึงซื้อให้นะขโมยงั้นเหรอ ไม่สิ ถ้าเกิดเราขโมย ยายนั่นลุกขึ้นมา ก็ไม่ได้เป็นเพื่อนกับคนรวยสิ ให้เอาไงดีเดี๋ยวค่อยคิดละกันอุ้ยสายแล้วสายแล้วเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวฉันต้องสอนวิชาพละแล้วห้องสอนพละอยู่ไหนแล้วเนี่ยอ้าวมีเด็กมานั่งรอแล้วนักเรียนนักเรียนครูมาแล้วค่ะครูมาแล้วค่ะครูขอโทษนะคะนักเรียนอ้าวทำไมนักเรียนมากันแค่สองคนล่ะคะไปไหนกันหมดอ๋อพอดีว่าคุณพ่อคุณแม่หนูเขาเหมาห้องให้ละค่ะ เขาอยากให้หนูเรียนตัวต่อตัวกับคุณครูหามีการเหมาห้องเรียนด้วยเหรอใช่ค่ะคือว่าพ่อกับแม่หนูน่ะเขามีหุ้นส่วนในโรงเรียนนี้เขาก็เลยเหมาห้องให้หนูเรียนตัวต่อตัวกับครู พ่อกับแม่หนูอยากให้หนูเอ่อเก่งวิชาพละค่ะเขาอยากให้หนูเป็นนักกีฬาโห จริงเหรอเนี่ยอ้าวแล้วเธอคนนี้ล่ะเป็นพี่น้องกันเหรอเออเปล่าค่ะคือว่าหนูเป็นเพื่อนกับเขานะคะและแล้วหนูก็เลยมาเรียนด้วยคือพอดีว่าเนยอะค่ะเนยเป็นเพื่อนรักหนูค่ะถึงแม้ว่าเราจะเจอกันไม่กี่วันแต่หนูรู้สึกว่าเนยอะเป็นเพื่อนรักหนูหนูก็เลยให้เนยมาเรียนด้วยค่ะโอ้โหเป็นการรักเพื่อนที่แท้ทรูเออโอเคโอเคดีแล้วดีแล้วจ้านี่พวกเธอเห็นแป้นบาสตรงนู้นไหม ชอบวิชาเล่นบาสกันหรือเปล่าเออคือว่าหนูก็ไม่ค่อยชอบนะคะแต่หนูก็เล่นได้ค่ะ หนูก็พอได้อยู่นะคะแล้วเธอล่ะชอบหรือเปล่าหนูชอบมากเลยค่ะหนูชอบเล่นบาสถึงแม้ว่าตัวหนูจะเตี้ยหนูขอไปหยิบลูกบาสก่อนนะคุณครูนี่ไงลูกบาสอยู่นี่เอ๊ะคุณครูคะคุณครูแล้วทำยังไงคะให้หนูชุดเลยไหมคะหนูพร้อมชุดนะคะคุณครูอันนี้เนยไปหยิบลูกบาสมาสิ อ๋อโอเคค่ะ ลูกบาสเหรอเออโอเคเอ้ยจะชุดลงไหมเนี่ยอ่าโอเคจะบอกว่าเนยอ่ะเก่งบาสมากเลยนะคะครูเอาเลยเนยชุดเลยชุดเลยได้ค่ะนี่แน่ โอ้ยโอ้ยพลาดไปหน่อยอ่ะคุณครูขออีกลูกนะเฮ้ยต้องเล็งดีๆต้องเล็งดีๆเฮ้ยเอ้ยทำไมเป็นแบบนั้นนะคุณครูเออคุณครูคะคือว่าอาจจะเป็นการผิดพลาดนะคะเพราะว่าบ้านของเนยเนี่ยมีสนามบาสอยู่ที่บ้านคุณครูคะคือคือคือเนยมีสนามบาสจริงๆนะแต่ว่าอาจจะไม่คล่องสนามบาสที่โรงเรียนนะคะโหนี่เธอมีสนามบาสที่บ้านเลยเหรออันนี้ถึงตาเธอแล้วไปชูเลย ได้ค่ะโอเคเดี๋ยวหนูขอเล่นดีๆก่อนนะคะฉันว่าเธอชูตไม่ลงหรอก <laughs> คนอะไรจะเก่งทุกอย่างจะบ้านรวยจะเล่นกีฬาเก่งจะเรียนเก่งไปหมดทุกอย่างเลยหรือไง ฉันว่ายังไงเธอก็ชูตไม่ลงหรอกนี่ตั้งใจและพยายามนะ โอเคค่ะคุณครูจะต้องลงจะต้องลง ลงไปเลยเอ้ยคุณครูเกือบไปแล้วอีกลูกนึงอีกลูกนึงแล้วแล้วหนึ่งสองสามอึ๊บโอ้ยไม่โดนเลยค่ะคุณครูไม่โดนเลยอ่ะอืมชูตไม่ลงเลยค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ถือว่าใกล้มากเลยนะโถเอ้ยเห็นไหมบอกแล้วชูตไม่ลงฮะแต่ว่าหืมทำไมโยนใกล้กว่าฉันได้นะนี่เธอกลับยังไงเนี่ยฮะอ้าวคือหนูกลับเอ่อจักรยานนะคะแต่ว่าจักรยานหนูแพงนะคะต้องห้าแสนแน่เดี๋ยวจักรยานอะไรต้องห้าแสนเออ คือว่าแม่หนูซื้อให้นะคะ เออคือหนูกลับก่อนนะคะนี่คุณครูจำหนูไม่ได้เหรอฮะอ๋อเธอคือคนที่ขี่จักรยานชนรั้วใช่ไหมก็ใช่นะสิคะหนูคือคนที่ขี่จักรยานชนรั้วหนูไปก่อนนะคะคุณครู เนี่ยค่ะจักรยานหนูห้าแสนนะคะ สวยไหมครูไปแล้วนะ ฮะ จักรยานคันนั้นห้าแสนจริงเหรอฉันไม่ได้จะว่านะแต่มันดูไม่ถึงราคาห้าแสนเลยอะคุณครูคะคุณครู คุณครูเอ้ยอ้าวเป็นแล้วของเธอเนี่ยวิ่งหน้าตาตื่นมาเชียวมีอะไรหรอ คือว่ากระเป๋าค่ะกระเป๋าที่หนูสะพายหลังมามันหายไป อ้าวกระเป๋าหายไปไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเธอไปลืมไว้ตรงที่สนามบาสหรือเปล่าไม่ค่ะครูหนูหาแล้วก็ไม่มีหนูก็ถอดไว้ข้างสนามบาสนะคะแต่ว่ามันก็ไม่มีแบบนี้ต้องถามเนยหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันค่ะเอานั่นรถเธอมารับแล้วไปแล้วกลับบ้านก่อนนะกลับบ้านก่อนไปคุณครูคะคือว่ากระเป๋าหนูหายอะเออรู้แล้วเดี๋ยวฉันช่วยหาไปไปไปกลับบ้านก่อนได้ค่ะคุณครูหนูกลับบ้านก่อนนะ โอ้ยกระเป๋าหายไปไหนเนี่ยเออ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 กระเป๋าฉันหาย เอ๊ะมันจะหายไปได้ยังไง ก็ในเมื่อตอนที่เรียนบาสมีกันอยู่สามคนอ่ากระเป๋าสวยจัง <laughs> สีแดงแรงฤทธิ์ แบบนี้แล้วก็ฉันน่ะนะ จะเอากระเป๋าใบนี้ไปเที่ยว แต่ฉันน่ะคงไม่สะพายไปโรงเรียนหรอกถ้าเกิดฉันสะพายไปโรงเรียน ยายนั่นก็รู้สิ กระเป๋าสวยจังเอออ๋อฝนมาตกอะไรตอนนี้เนี่ยฝนตกฉันเปียกหมดแล้วเนี่ยโอ้ยเอ๊ะ เดี๋ยวนะรถคุ้นๆเอ้ย เอ้าจอดด้วยอ่ะนี่ เอ้ยเธอเปียกหมดแล้วไปแล้วขึ้นรถฉันก่อนเดี๋ยวฉันไปส่งเธอที่บ้านโอเคไหมไปแล้ว อะไปส่งฉันที่บ้านงั้นเหรอ ใช่ไงเร็วๆรีบขึ้นรถมาเปียกหมดแล้วเร็วๆเร็วๆเร็วๆฉันไปรอบนรถก่อนนะเร็วๆขึ้นมาขึ้นมาเออ ก็ได้ ไปไปไปเออนี่บ้านเธอหลังไหนเนี่ย บ้านฉันเหรอหลังนี้แหละหลังนี้แหละ เฮ้ยหลังนี้จริงเหรอใช่ใช่บ้านฉันหลังนี้ โห บ้านเธอดูใหญ่มากเลยนะ อุ้ยบ้านใหญ่มากเลย โอ้ยฉันขอหลบฝนกันนะฉันขอหลบฝนก่อนเออเดี๋ยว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 เธอจะทำอะไรอะจะทำอะไร เอ้าก็เข้ามาหลบฝนบ้านเธอไงเดี๋ยวดิใจเย็นดิเอ้านี่ทำไมล่ะก็บ้านเธอไม่ใช่เหรอก็ใช่แหละมันก็บ้านฉันแหละแต่ว่า วันนี้ไม่มีใครอยู่อ่ะแล้ว พ่อกับแม่ฉันไม่ชอบให้ใครแบบมาเข้าบ้านถ้าเกิดวันที่พ่อกับแม่ฉันไม่อยู่พ่อกับแม่ฉันไม่ชอบให้ใครมาอ่าอย่างนั้นเหรอ อ๋อโอเคโอเคไม่เป็นไร งั้นฉันกลับก่อนนะเออฉันขึ้นบ้านก่อนแหละเออไปก่อนนะขอบคุณมากนะที่มาส่งฉันขึ้นบ้านก่อนแหละ เฮ้ยไปหรือยังอะ โอ้ยไปแล้วไปแล้ว โอ้ยนี่บ้านใครก็ไม่รู้เนี่ย ไอ้เฮ้ยขอยืมบ้านหน่อยแล้วกันนะ บ้านใครก็ไม่รู้อะเออเออไปแล้วไปแล้วเราก็ไปบ้านดีกว่าเดี๋ยวเจ้าของบ้านมาอ่าถึงบ้านแล้ว แม่คะหนูมาแล้วค่ะหนูทำกระเป๋าหายด้วยแหละแม่คะ เอ้าสงสัยพ่อกับแม่ไม่อยู่ไปไหนกันล่ะเนี่ยว้าวต้นคริสต์มาสประดับสวยจังอุ้ยสวยจังเลยอ้ายนั่งดูทีวีดีกว่า อ้ายมีเรื่องอะไรดูนะวันนี้ อ๋อ ฮะไอ้ตายตายเถอะถึงบ้านแล้ว เฮ้ย นี่คือบ้านที่แท้ทรูของฉันถ้าเกิดเพื่อนๆรู้ฉันต้องอายแน่เลยอะ วันนี้อากาศดีจังออกมาวิ่งแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยเอ๊ะนั่นเนยนี่นา อ้าวบ้านอยู่ที่นี่เหรอเนี่ยเนยนี่ครูเองเนยฮะ ใครมาเรียกอะ ไอ เดี๋ยวนะ อ๋อ อุ๊ย คุณครูเหรอว้ายหลบก่อนหลบก่อนว้ายครูมาครูมาอ้าวเนยเอาทำไมต้องหลบเราด้วยอะไปดีกว่าสงสัยว่าเนยไม่พร้อมจะคุยกับคุณครูเออเราก็ไปทักเด็กได้ตายแล้วตายแล้วตายแล้วคุณครูคุณครูเห็นเราอยู่บ้านหลังนี้ตายแล้วไอ้แบบนี้ยังไงล่ะเนี่ยแบบนี้เพื่อนก็รู้หมดเด้ว่าบ้านเราเป็นแบบนี้อ่ะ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 คุณครูคะ สวัสดีค่ะมาแล้วค่ะคุณครู เอ้ยวันนี้อากาศดีมากเลยนะคุณครู คุณครูไปวิ่งมาเหรอคะ ใช่ใช่ฉันไปวิ่งมารู้ได้ไงอะ่ะ ก็หนูนะคะ ขับผ่านคุณครูเห็นคุณครูวิ่งอยู่ เอาเหรอ เออนี่ ฉันนะนะวิ่งไปวิ่งมา ฉันไปเจอบ้านเนยด้วยแหละ จริงเหรอคะคุณครู บ้านเนยหลังใหญ่มากเลยนะคะ เนี่ยจะบอกว่าบ้านเนยอ่ะรวยกว่าบ้านหนูอีกนะคะ หนูเชื่อแล้วว่าซื้อจักรยานคันละห้าแสนเออใจเย็นนะ คือเท่าที่ครูผ่านบ้านเนยเนี่ย บ้านเนยก็เป็นหลังเล็กๆนะ เป็นบ้านไม้อะอะไรกันคะคุณครู วันนั้นหนูไปส่งเนยอะบ้านเนยหลังใหญ่มากเลยนะคะ คุณครูจำบ้านผิดหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนั้นน่ะครูวิ่งผ่านบ้านเนยเลย แล้วครูมองเข้าไปในบ้าน เห็นเนยกำลังยืนล้างจานหรือล้างมือนี่แหละ แต่พอครูเรียกเนยอ่ะ เนยก็วิ่งเข้าบ้านไปเลย ครูก็เลยงง อ้าวเหรอคะ เอ๊ะ แต่ยังไงเนี่ย หรือว่าเนยมีบ้านสองหลัง เออแต่ก็ช่างเถอะค่ะคุณครู เดี๋ยวหนูเตรียมตัวไปเรียนก่อนนะคะ ไปเรียนก่อนแหละ โอ้โห คนอะไรมีบ้านสองหลัง จะรวยไปไหนเนี่ย ไม่อะฉันไม่กล้าไปเรียนแล้วถ้าฉันไปเรียน ความลับฉันต้องแตกแน่เลย ฉันจะไม่ไปเรียน ไม่ ฉันไม่กล้าไปเรียนแล้ว คุณครูคะ จะไปบ้านเนยเหรอ ก็ใช่นะสิ อ่ะยังไงถึงแล้ว ก็เนยอ่ะไม่มาเรียนสองวันแล้วนะ แล้วก็ต้องมาตามบ้าง ค่ะคุณครู อันนี้บ้านหลังของเนยเหรอคะ อ๋อ เนยมีบ้านสองหลังจริงด้วยอ่ะ เนยเปิดประตูให้ครูหน่อยเนย เอ๊ะ เนยทำอะไรอยู่เนี่ย เนย เนย ครูคะ นั่นไง เนยนั่งอยู่นู่นค่ะ นั่นไง นั่นไง เนย เนย มาตามฉันถึงที่บ้านเลยเหรอเออมาตามฉันถึงนี่เหรอ ไม่ ไม่ เข้าห้องก่อนนะอ้าว นั่น นั่นเนยวิ่งเข้าห้องไปแล้วว่ะ อะไรเนี่ย เออ ได้แล้ว ได้แล้ว เฮ้ย เนยฮะ คุณครูไขกุญแจเก่งจังค่ะ เนย เนยเป็นอะไรปะเนี่ย เนย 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 เนยเป็นอะไรอะฉันจะบอกว่า ฉันจะบอกว่า อืม นี่คือบ้านของฉันจริงๆ ไอ้บ้านที่ฉันบอกว่าหลังใหญ่ไม่ใช่บ้านฉัน แปลว่าเธอโกหกเหรอ ใช่ ฉันโกหก ไอ้บ้านหลังนั้นน่ะ ไม่ใช่บ้านฉัน บ้านฉันคือบ้านหลังนี้ แล้วฉันก็ขโมยกระเป๋าเธอมาด้วย ฉันเป็นคนขโมยกระเป๋าเธอมา นี่ยังไงล่ะ กระเป๋าเธอ ฉันขโมยมา ฉันขอโทษ ฉันรู้สึกว่าความลับมันไม่มีในโลกอ่ะ ฉันยิ่งโกหก ฉันยิ่ง ฉันยิ่งอึดอัดอ่ะ ฉันขอโทษนะ หนูขอโทษนะคะคุณครู ที่หนูหลบครูอ่ะ เออ ขอโทษนะที่ฉัน ที่ฉันหลอกเธออ่ะทำไมเธอทำกับฉันแบบนี้ แล้วเธอขโมยกระเป๋าฉันด้วย ฉันจะไม่เชื่อใจเธออีกต่อไป ไม่ นี่เนยไม่ต้องตามไปหรอก ยังไงซะตอนนี้ เขาก็ยังโกรธเธออยู่อ่ะ เธอทำแบบนี้เป็นใครใครก็โกรธ เออแต่หนูไม่ได้ตั้งใจอ่ะหนูก็แค่อยากมีเหมือนเขาอ่ะฉันว่านะเธอเนี่ยมีความสุขในสิ่งที่ตัวเองมีดีกว่านะโอเคไหมวันข้างหน้าเธออาจจะมีเยอะกว่านี้ก็ได้ นะเนยเอาละค่ะวันนี้พี่นิวก็ได้มาทำเป็นละครสั้นอีกแล้วนะตอนเดียวจบนะการเป็นเพื่อนกันนะคะการโกหกกันก็เป็นเรื่องปกตินะทุกคนนะแต่การที่จะมาอิจฉากันอะไรแบบนี้ก็ไม่ควรนะคะเพราะว่าเพื่อนที่แท้จริงคือเพื่อนที่คอยให้ความช่วยเหลือเราแล้วก็จริงใจกับเรานะคะก็เป็นละครสั้นนะทุกคนเอาแหละในตอนหน้าจะเป็นละครสั้นตอนอะไรก็มาคอยติดตามกันดูด้วยนะคะนี่ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าเฮ้ยเซ็งเลยอะทำไมเจอเพื่อนไม่จริงใจแบบนี้นะ ขโมยกระเป๋าหลอกเราไม่จริงใจแบบนี้ไม่ควรเป็นเพื่อนกับเราเอ๊ะใครมากดกิ่งอะเฮ้ยอย่าบอกนะว่าเนยอะเน่ใครอะ โอ้ยเธอจริงด้วยอะ นี่ไม่ต้องเลยนะฉันไม่อภัยเธอเนี่ยกระเป๋าเธออยู่กับฉันเนี่ยกระเป๋าเธออะเอาฉันเอามาคืนเธอเนี่ยอันเนี้ยที่ฉันขโมยเธอไปอะ อ้า ฉันขอโทษไม่ต้องไม่ต้องเอามาคืนฉันฉันให้เธอแล้วฉันก็โกรธเธอมากด้วย ฉันไม่ให้อภัยเธอหรอกไม่จริงใจกับฉันดีนัก ไปดูทีวีดีกว่ายืนร้องไห้ไปเลยยืนร้องไห้ไป ยืนไปเลย ดูทีวีแหละ นั่งอยู่ตรงนี้แหละ จนกว่าจะเอากระเป๋าคืนไป